สวัสดีครับ ช่างปุ๊กครับวันนี้ สกรีนเสื้อครับ เสื้อสามสีนะครับ โลโก้อกซ้ายนะครับ สามสีนะครับ ไปดูกันเลยครับ ซูมเข้ามาเนาะ นี่ครับ อกซ้ายนะครับ บล็อกไม่ได้ล็อกคือเก่าแล้วครับแล้วผมกะไว้แล้ว ผมขีดเส้นไว้แล้วครับ ผมเอาข้อเสือนี่เป็นฐานเลยครับ บ่ต้องย่านว่ามันสิบ่ซ้ำกันครับ ขีดเส้นไว้แล้วครับ นี่ซ้ำคือเก่า โอเค ไปอย่างเร็วเลยนะครับ ก็เอาก็ได้ครับ อันผู้ใดย่าน มันบ่ตรงกับขีดเส้นเรา คือผมเฮ็ดนี่แหละครับขีดเส้นนะครับ โอเค ซ้ายนะครับ เสียบเสียบก็ตรง ได้ไปแล้วหนึ่งสีนะครับ ซูมให้เพิ่นเบิ่งนะ ซูมเบิ่ง สีที่หนึ่งผ่านไปนะครับ ใส่การเป่าครับบัดนี้ เป่าได้นะครับ รวม ตกไปหนึ่งสีนะครับ สีที่สอง สีน้ำเงินนะครับ สีดำ นี่นะครับ ในการเล็งเหมือนเดิมนะครับ ซุ่มของว่าไกลๆนะเลย เดี๋ยวไปเห็นเนี่ย
โอ้ยปานจะสิบ่ย่างมาฮอดพี่เนาะ
โอ้เขาสิเบิ่งสิ่งงานเขาบ่ได้เบิ่งคน สีที่สองสีดำนะครับ เอาซูมมา เขาสิเบิ่งวิธีสกรีนเขาบ่ได้เบิ่งคนยืนนึงวะ
มาฮอดมาฮอดใกล้ๆนี่ก็ได้ตัว
สีดำนะครับ ใส่ไก่ครับ นี่ครับ ใส่พาด เทปกาวปิดนะครับ นะครับ ตัวไกด์นะครับ ใส่การเร่งนะครับ นะครับสองสีนะครับ เหลืออีกสีหนึ่งครับ สีดำ มันมีไก่ของมันอยู่ครับ ใส่การเร่งเอาครับ เทปกาวปิดแล้วก็เล็งนะครับ สีที่สองจบไปนะครับ ใช้การเป่าเหมือนเดิมนะครับ เป่าโดยลมฮอนครับ เป่าให้แห้งนะครับ สาม สีสุดท้ายนะครับ สีที่สามครับ ไก่คือกันครับนี่ปิดเทปกาวเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ย เล็งให้ตรงนะครับ ตรงสีมันตรงกันครับ แล้วก็ปาด ได้มาแล้วครับ สกรีนไปเรื่อยๆนะครับ การเร่งอย่างเดียวครับ แล้วก็ เทปใสนะครับปิดเป็นไกด์ไลน์ แล้วก็เล็งนะครับ ถ้าเล็งตรงมันก็จะตรงนะ ถ้าเล็งเบี้ยว มันก็จะเบี้ยวครับ ไม่มีการล็อกนะครับ บล็อกเราคือ บล็อกอิสระครับ หันไปไล่ได้ก็ได้เพราะมีหูครับ อิสระนะครับ บล็อกอิสระ
ปวดเขียด
อาจจะ ไม่สวยเหมือนเครื่องนะครับ แต่ก็พอได้ครับ สำหรับมือใหม่นะครับ งบน้อยก็ ใช้บล็อกสกรีนแบบ บล็อกมือนะครับ นะครับผลงานออกมาแล้วครับ ได้ผลอย่าง น่าพอใจอยู่นะครับ อาจจะ ไม่ค่อยสวย เหมือนเครื่องแต่ว่ากับพ่อใส่ได้อยู่ครับ สามสีนะครับ ใส่การเร่งครับ คือจังผมเฮ็ดให้เบิ่งนี่แหละครับ งานไม่มีนะครับวันนี้มีนิดเดียว สำหรับ มือใหม่ก็คันสิใส่แป้นเดียวก็ใส่เป็นผมแนะนำให้ใส่แบบว่า เป็นกระจกครับ เป็นแป้นกระจกครับ เมื่อก่อนผมก็ใส่แป้นเดียว นะครับ ตัดกระจกครับ จ้างร้านเขาตัดให้ครับ เอาเป็นแป้นกระจกมันจะทำความสะอาดง่ายครับ นี่ครับ สมมติสีติดเนาะ ก็แค่ฉีดน้ำแล้วก็ถูออกครับ ถูออก แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ แป้นกระจกนะครับ ใช้แป้นเดียวก็ได้ครับคันงบหน่อยก็ ตั้งร้านเขาตัดครับ ความยาว ความยาวเท่าไหร่วะ เดี๋ยวก่อน ยี่สิบสองนิ้ว ยี่สิบสองนิ้วครับ ความกว้างก็ประมาณ สิบเก้านิ้วครับ ครับ ความยาว ความยาวยี่สิบสองนิ้วถึงยี่สิบสามนิ้วก็ได้แล้วแต่ครับ ความกว้างสิบหกนิ้วนะครับ จ้างเขาตัดให้ครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็ ให้เขาตัดลบเหลี่ยมออกจักหน่อยครับ ตัดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับแล้วก็มาลบเหลี่ยมออก ให้เขาลบเหลี่ยมให้ครับ ติด ตั้งก็บ่ยากครับ มีโต๊ะหรือว่า สร้างเขาตัดก็ได้ครับคันผู้ใดมีเหล็กเสียมก็เสียม ตั้งเป็นเขาสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับ ทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ก็มีขามีหยังขึ้นมาเขาก็ใส่ อันนี้กาวสองหน้าครับ กาวสองหน้าแล่นนะครับ ติด ติดกาวสองหน้าครับ อันนี้แป้นกระจกนะครับแป้นเดียวนะครับ อันผู้ใด บ่มีงบกะ ก็บ่ยากครับ เอาอีหยังเฮ็ดดัดแปลงได้บ่ครับ อันนี้ก็เป็น เก้าอี้ด้วยครับนี่ เดี๋ยวมันจะเป็นเก้าอี้แล้วนะครับ ผมก็ ต่อไม้ออกมาแล้วก็เอาแป้นใส่ซื่อๆมันก็เป็นแป้นสกรีนนะครับ ก็ตีนก็เป็นเก้าอี้นี่แหละครับ เนี่ย ที่ผมใส่อยู่นี่มันเป็นเก้าอี้ยาวๆครับ ตีค้านขึ้นมาสิครับ ให้มันซ้ำมาดุลกันบ่ให้มัน บ่ให้มันล่มนะครับ นี่ก็ ใส่ไม้ตอกมา ตอกมาแล้วก็แป้นติดครับ นี่ครับ เฮ็ดแบบใดก็ได้ครับมันบ่ จำเป็นว่าต้อง ซื้อแพงๆครับ ก็งบหน่อยครับกระจกแผ่นนี้ครับ ความหนาสองมิลครึ่งนี่นะครับ ประมาณนี้แหละครับ แผ่นหนึ่งก็ จักร้อยประมาณไม่เกินห้าร้อยหรอกครับ ครับ นี่อันนี้แป้นเฮ็ดไหมครับเนี่ย ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้นะครับ รีวิวแป้นน้ำครับ สวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับผม